สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามฟังรายการคุยเรื่องเก่าเล่าความหลัง เราพบกันเป็นประจำทุกวันศุกร์เวลาประมาณ แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาที ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ และทางเว็บไซต์ NURADIO ดอท เอ็น ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช โดยมีผมธนบัตรใจอินอาจารย์ประจำภาควิชาภาษาไทยคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ ทุกท่านครับเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอดีตได้แต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือการเรียนรู้อดีตจากเรื่องราวต่างๆนะที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับเพื่อปรับปรุงปรับประยุกต์ใช้ในปัจจุบันนะเพราะว่าปัจจุบันเองก็เป็นรากฐานเป็นพื้นฐานของอนาคต ถือว่าช่วยกันต่อลมหายใจให้กับความทรงจำเก่าๆให้ได้มีชีวิตกับสังคมร่วมสมัยอีกครั้งนะครับเพราะว่าจะได้ทำให้อดีตกับปัจจุบันเนี่ยสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีคุณค่านะครับ เดือนพฤษภาคมนี้มีวันหยุดนะเนื่องด้วยเป็นวันสำคัญของไทยหลายวันนะครับต่อเนื่องจากวันพืชมงคลก็เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาก็คือวันวิสาขบูชาที่ผ่านมา สำหรับวันวิสาขบูชาที่ผ่านมา ก็มีอีกชื่อเรียกนะครับก็คือพุทธชยันตี และวันพระพุทธเจ้า เหตุที่เรียกว่าวันพระพุทธเจ้านะเนื่องจากอีกสองวันสำคัญนะก็เป็นวันพระธรรมก็คือวันมาฆบูชานะที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์หรือว่าหลักธรรมอันยิ่งใหญ่นะครับส่วนอีกวันนะคือวันพระสงฆ์ก็คือวันอาสาฬหบูชานะที่เกิดมีพระสงฆ์สาวกรูปแรกนะครับ วันวิสาขบูชาจึงเป็นวันพระพุทธเจ้านะครับเนื่องจากเป็นวันคล้ายวันที่เกิดเหตุการณ์สำคัญที่สุดใน ศาสนาพุทธสามเหตุการณ์นะครับก็คือการประสูติการตรัสรู้และปรินิพพานของ พระโคตมพุทธเจ้านะครับ โดยทั้งสามเหตุการณ์เนี่ยนะเกิดขึ้นในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกหรือว่าวันเพ็ญแห่งเดือนวิสาขะ แต่ว่าต่างปีกันนะครับก็ถือว่าเป็นวันสำคัญทางศาสนาพุทธสำหรับพุทธศาสนิกชนทุกนิกายทั่วโลกนะ ชาวพุทธจึงถือว่าเป็นวันที่รวมนะ เหตุการณ์อัศจรรย์ยิ่งแล้วก็เรียกการบูชาในวันนี้ว่าวิสาขบูชาก็ย่อมาจากวิสาขปุรณมีบูชาแปลว่าการบูชาในวันเพ็ญเดือนวิสาขะ ซึ่งเป็นเดือนตามปฏิทินฮินดูนะครับนอกจากเหตุการณ์สำคัญที่น่าสนใจของวันวิสาขบูชานะ ยังมีสิ่งที่ตกทอดจากวันสำคัญดังกล่าวนะแล้วก็เป็นประเพณีปฏิบัติของชาวพุทธในประเทศไทยอีกนะครับก็คือ ประเพณีกวนข้าวมธุปายาสหรือว่าที่อาจเรียกลำลองติดปากว่ากวนข้าวทิพย์นะฮะ วันนี้รายการคุยเรื่องเก่าเล่าความหลังจึงจะขอค้นคว้าข้อมูลที่มาของการกวนข้าวทิพย์จากพระพุทธประวัตินะสู่ประเพณีหนึ่งที่ยังปรากฏอยู่ในสังคมไทยนะครับข้าวมธุปายาสเองก็เป็นสัญลักษณ์ของทางสายกลางแล้วก็เป็นจุดเปลี่ยนของการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเป็นส่วนหนึ่งด้วยนะครับ ในประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนานะครับมีเหตุการณ์มากมายที่สะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนผ่านทางจิตวิญญาณของเอ่อเจ้าชายสิทธัตถะนะผู้ซึ่งต่อมาเนี่ยได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับหนึ่งในเหตุการณ์ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งแล้วก็มักถูกกล่าวถึงในบริบทของการบรรลุธรรมก็คือการเสวยข้าวมธุปายาสที่นางสุชาดาถวายนะฮะซึ่งเป็นเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นก่อนการตรัสรู้โดยตรงนะครับอาหารที่แสนธรรมดานี้นะครับกลับกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความเข้าใจที่ลึกซึ้งต่อธรรมะอย่างยิ่งแล้วก็เป็น จุดเริ่มต้นของหลักมัชฌิมาปฏิปทาซึ่งเป็น แก่นสำคัญหนึ่งที่เป็นหลักคำสอนของพุทธศาสนานะครับสำหรับความเป็นมาของข้าวมธุปายาสหรือข้าวทิพย์นะครับข้าวมธุปายาสก็ปรากฏใน พุทธประวัติโดยตรงในช่วงท้ายของการบำเพ็ญเพียรทรมานตนเองของเจ้าชายสิทธัตถะนะฮะหลังจากที่พระองค์เนี่ยทรงออกบรรพชาได้หกปีนะครับก็ได้ทรงทดลองปฏิบัติธรรมในรูปแบบต่างๆโดยเฉพาะการทรมานตนเองนะครับการอดอาหารนะการอดนอนหรือว่าการนอนให้น้อยลงนะจนกระทั่งพระวรกายผายผอมเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกนะชีวิตก็อยู่ในสภาวะ อา อาจจะใกล้หมดลมหายใจนะแต่ว่าก็ทรงภาคเพียรอย่างถึงที่สุดนะฮะแต่พระองค์เนี่ยก็ไม่ได้เข้าถึงความรู้แจ้งอันสูงสุดนะครับ เราเข้าใจได้ว่าการทรงบำเพ็ญทุกขกิริยานะฮะก็เป็นแนวทางการแสวงหาความหลุดพ้นนะที่อยู่ในศาสนาดั้งเดิมก็คือของพราหมณ์นะครับแต่พอท่านได้เรียนรู้นะครับว่าการบำเพ็ญทุกขกิริยาหรือว่าการทรมานตนเองนั้นเนี่ยนะฮะไม่ได้นำพาพระองค์เข้าไปสู่การทำความเข้าใจในสรรพสิ่งนะครับก็เกิดเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเมื่อพระองค์ทรงใคร่ครวญถึงการบำเพ็ญเพียรในรูปแบบการทรมานตนเองนะครับแล้วก็เห็นว่าไม่ได้เป็นหนทางที่ไม่ได้เอื้ออำนวยให้เกิดปัญญาหรือว่าความสงบที่แท้จริง พระองค์ก็ทรงละวิธีการเหล่านั้นนะฮะแล้วก็ หันมารับภัตตาหารเพื่อฟื้นฟู พระวรากายที่มีกำลังที่จะปฏิบัติธรรมต่อได้นะครับ ในขณะนั้นเองเนี่ยนะครับนางสุชาดานะครับหญิงสาวชาวบ้านที่ศรัทธาในเทพารักษ์แห่งต้นไทรใกล้แม่น้ำเนรัญชรานะก็จัดเตรียมข้าวมธุปายาสนะซึ่งเป็น ข้าวหุงกับน้ำนมหรือว่าน้ำผึ้งนะสำหรับถวายเทพเจ้านะเมื่อพระนางได้เห็นพระสิทธัตถะนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ด้วยลักษณะงดงามนะครับมีอาการสงบนิ่ง พระนางก็เข้าใจว่าท่านคือเทพนะผู้มาเสวย เครื่องของเบืองสวงนะฮะจึงนำข้าวมธุปายาสไปถวายนะ พระองค์ทรงรับและเสวยด้วยสติรู้ตัวนะแต่ว่าไม่ได้หลงไปกับรสชาติอาหารนะแต่ว่าใช้โอกาสในการคืนพลังงานให้กับร่างกายแล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับการเจริญสมาธิ รวมถึงบรรลุธรรมนะครับเพราะฉะนั้น ความหมายเนี่ยนะครับของข้าวมธุปายาสก็จะเห็นว่าคำว่ามัทุนะหมายถึงน้ำผึ้งหรือว่าน้ำหวาน เช่นเราพบในคำว่ามัทุรสนะมัทุรสวาจาวาจาหวานปาดน้ำผึ้ง แล้วก็ปายาสนะซึ่งหมายถึงข้าวที่ต้มที่หุงกับน้ำนมหรือว่าของหวานอย่างอื่น ดังนั้นเนี่ยข้าวมธุปายาสจึงเป็นข้าวที่หุงกับน้ำนมหรือว่าน้ำผึ้งจนมีรสหวาน แล้วก็เป็นอาหารที่ให้พลังงานสูงนะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการฟื้นฟูร่างกายจากความอ่อนล้าใน ระดับที่รุนแรงนะฮะ แม้จะเป็นอาหารธรรมดาธรรมดานะครับในเชิงกายภาพนะแต่ใน เชิงสัญลักษณ์แล้วนะครับข้าวมธุปายาสก็มีความหมายอย่างลึกซึ้งในทางธรรมเพราะว่าเป็นตัวแทนของมัชฌิมาปฏิปทาหรือว่าทางสายกลางนะครับ หลีกเลี่ยงการเสพสุขอย่างเกินพอดีนะการทรมานตนเองอย่างรุนแรงนะที่พระเจ้าทรงใช้เหตุการณ์นี้เป็นจุดเริ่มต้นของการ พบเส้นทางสู่การหลุดพ้นที่แท้จริงนะซึ่งเป็นแนวทางที่พระองค์ท่านใช้ทรงสอนพุทธบริษัทต่อไปในภายหลังนะครับแต่ส่วนตัวมองว่าก็อาจจะต้องลดความหวานนิดนึงนะครับในปัจจุบันนี้นะครับ กลับมาที่เรื่องราวในพระพุทธประวัติต่อนะครับการที่พระองค์ทรงตัดสินใจรับประทานอาหารเนี่ยในขณะที่ยังไม่ได้ตรัสรู้นะก็เป็นการแสดงออกถึงความกล้าหาญในการละทิ้งแนวคิดเก่าๆนะที่ไม่ได้ก่อให้เกิดผลประโยชน์นะครับก็คือถ้าปัจจุบันเนี่ยเราก็อาจจะเรียกว่าการ unlearn นะครับการ uninstall นะครับ โปรแกรมหรือว่าแอปพลิเคชันเก่าๆที่มันไม่ได้มีประโยชน์หรือว่าไม่ได้อัปเดตอีกต่อไปแล้วในชีวิตเรานะครับแล้วก็ใช้วิธีการเปิดรับแนวทางใหม่ๆโดยยึดตามเหตุผลแล้วก็ประสบการณ์ตรงนะฮะ พระองค์ไม่ได้ยึดติดกับพิธีกรรมต่างๆนะความเชื่อหรือว่าแนวปฏิบัติที่เคย ยึดถือมานะครับหากแต่ว่าเลือกใช้ปัญญาและเมตตาในการพิจารณาซึ่งก็เป็น คุณลักษณะสำคัญของการปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานะครับประเพณีการกวนข้าวทิพย์นะครับแต่เดิมเนี่ยก็เป็นพิธีกรรมของศาสนาพราหมณ์ที่สอดแทรกเข้ามาในพิธีกรรมของพระพุทธศาสนานะครับซึ่งเป็นพระราชพิธีที่กระทำกันในเดือนสิบนะ แต่เดิมแล้วเนี่ยมีมาตั้งแต่ในสมัยสุโขทัยและกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้รับการฟื้นฟูอีกครั้งในสมัยรัชกาลที่หนึ่งแล้วก็เลิกราในสมัยรัชกาลที่สอง กลับมาฟื้นฟูอีกครั้งในสมัยรัชกาลที่สี่เป็นต้นมานะครับปัจจุบันก็นิยมทำกันใน ทุกภาคของประเทศไทยโดยเฉพาะ ภาคกลางนิยมทำกันในวันวิสาขบูชานะครับแต่ว่าในแถบภาคอีสานเนี่ยหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยนะครับนิยมทำกันในวัน วันก่อนออกพรรษาหนึ่งวันก็คือวันขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนสิบเอ็ดนะครับ จากความเชื่อนะฮะอย่างที่ครึ่งแรกเราได้เล่านะครับความเชื่อในครั้งพุทธกาลที่นางสุชาดาปรุงข้าวมธุปายาสถวายพระองค์ก่อนที่จะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ถือกันว่าข้าวมธุปายาสเป็นของทิพย์ของวิเศษนะฮะเมื่อทำขึ้นจึงเรียกว่าข้าวทิพย์นะนี่คือที่มาว่าทำไมเราเรียกว่าเราเรียกข้าวมธุปายาสว่าข้าวทิพย์นะครับ ชาวบ้านเนี่ยจึงพร้อมใจกันนะทำในช่วงเทศกาลออกพรรษานะฮะ ถวายพระสงฆ์เพื่อเป็นการสักการะบูชานะถ้าหากว่าใครได้รับประทานก็จะเป็นสิริมงคลกับตนเองปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะฮะการกวนข้าวทิพย์เนี่ยจึงต้องอาศัยทั้ง แรงศรัทธานะครับแรงใจความสามัคคีความพร้อมเพรียงกันของชาวบ้านนะครับในพื้นที่ก็จะสำเร็จเสร็จลงได้นะครับ สำหรับมูลเหตุที่ทำในวันออกพรรษานะครับจากเดิมอันนี้น่าจะเป็นข้อมูลที่ปรากฏสืบเนื่องมาจากพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็คือต้อง เป็นแรงบันดาลในการถวายเป็นเครื่องสักการะบูชารับเสด็จพระพุทธองค์ที่เสด็จออกจากการจำพรรษาในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะครับ การกวนข้าวทิพย์เนี่ยปกติที่จะกวนในวัดนะฮะวัดที่จะกวนก็ต้องเตรียมการหลายอย่างนะครับหนึ่งก็คือสถานที่นะฮะ บริเวณที่จะกวนข้าวทิพย์อาจจะทำเป็นปรำพิธีนะครับโดยโยงด้ายสายสิญจน์จากพระประธานมายังปรำพิธีซึ่ง วงด้ายสายสิญจน์เนี่ยนะครับก็เป็นสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็มุมทั้งสี่ก็ตั้งฉัตรเจ็ดชั้นนะฮะมี ขันหมากเบงเป็นเครื่องสักการะบูชานะฮะมีอุปกรณ์ในการกวนข้าวทิพย์หลักๆก็จะมีเตานะครับมีฟืนไม้ มีกระทะใบบัวใบใหญ่ๆนะครับแล้วก็มีไม้พาย สามนะฮะอันนี้สำคัญมากก็คือตามความเชื่อเนี่ยนะฮะจะใช้เด็กหญิงนะฮะที่ยังไม่เป็นประจำเดือนนะเป็นเด็กหญิงพรหมจารีต้องนุ่งขาวห่มขาวนะฮะกระทะละสองคนนะครับหรือว่าแล้วแต่ ที่จะกวนที่กระทะนะครับความเชื่อนี้ก็น่าจะมาจากเรื่องของนางสุชาดานะครับ สี่นะครับวัตถุดิบที่เป็นส่วนประกอบสำคัญนะฮะปกติแล้วเนี่ยวัตถุดิบก็เป็น ส่วนประกอบที่ใช้ในการกวนข้าวทิพย์นั้นเนี่ยชาวบ้านจะนำมารวมกันนะฮะแล้วก็เตรียมไว้ก็จะประกอบด้วยน้ำนมข้าวข้าวเม่า มะพร้าวนะน้ำตาลน้ำอ้อยแป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเหนียวแป้งสาลีสารพัดแป้งนะครับถั่วลิสงถั่วเหลืองถั่วเขียวนะฮะมีเผือกมีมันมีงา มันสาคูมันเทศนะฮะน้ำผึ้งฟักทองข้าวตอกนมสดนมข้น อาจจะมีเนยนะครับผลไม้อื่นๆก็อาจจะมีกล้วยมีข้าวโพดใบเตยมีดอกมะลินะฮะ หรือว่าผลผลิตจากพืชทุกชนิดที่ทำขนมได้นะนำมากวนรวมกันเป็นข้าวทิพย์นะบางแห่งก็อาจจะเรียกว่าข้าวสัมปปินะหมายถึงการนำของหลายอย่างมารวมกันจนแยกไม่ออกว่าว่าเป็นอะไรนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นขั้นตอนของการเตรียมของทุกอย่างที่พร้อมจะกวน เช่นมะพร้าวก็คั้นเอากะทิให้เรียบร้อยนะครับ ถั่วต่างๆก็นึ่งแล้วก็หรือว่าคั่วแล้วก็บดให้ละเอียดนะเผือกมันฟักทองก็นึ่งให้สุกก็บดเตรียมไว้นะครับใบเตยก็โขลกให้ละเอียดกรองเอาน้ำนะนำของทุกอย่างมาผสมกัน ส่วนน้ำตาลน้ำอ้อยจะใส่ทีหลังสำหรับอัตราส่วนก็จะมีผู้ชำนาญนะคอยดูแลว่าจะใส่อะไรมากน้อยเพียงใดนะเพราะว่าแต่ละวัดก็จะกวน จำนวนมากกันหลายกระทะนะแต่ว่าอาจจะไม่เท่ากันนะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีการถวายพระสงฆ์แล้วก็ต้องแจกจ่ายกันทุกครัวเรือนในหมู่บ้านแล้วก็ ผู้ที่ร่วมงานนะเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ เมื่อเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับพิธีการก็จะเริ่มราวๆสี่โมงเย็นของวันขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนสิบเอ็ดนะฮะเริ่มด้วยการ พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ถึงบทอิติปิโสนะครับเด็กหญิงพรหมจารีก็จะลุกขึ้นไปยังบริเวณประรำพิธีกับผู้เชี่ยวชาญนะส่วนคนอื่นเนี่ยก็จะเข้าไปไม่ได้นะครับ เด็กหญิงเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่เริ่มทำทุกอย่างตั้งแต่ก่อไฟนะยกกระทะขึ้นตั้ง แล้วก็เริ่มกวนกวนไปประมาณสิบนาทีก็จะเป็นการเสร็จพิธีการนะครับหลังจากนั้นเนี่ยชาวบ้านก็ช่วยกันกวนนะเพราะว่าเด็กหญิงหญิงสาวก็น่าจะกวนกันไม่ไหวนะฮะไฟก็ร้อนนะครับชาวบ้านก็จะเข้ามากวนก็ถือว่าเป็นการเปิดพื้นที่ให้กับคนในชุมชนเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ผลัดกันนะตลอดเวลาแต่ละกระทะก็จะใช้เวลาราวๆ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะครับถ้ากระทะใหญ่ก็อาจจะใช้ ใช้เวลามากขึ้นนะฮะ เมื่อขณะที่กำลังจะข้นก็จะใส่เนยใส่ข้าวเม่านะน้ำตาลน้ำอ้อย พอสุกได้ที่นะครับข้าวทิพย์ก็จะออกเป็นสีน้ำตาลไหม้แล้วก็นำไปเทลงถาดที่เตรียมไว้ นะครับหลังจากนั้นก็โรยหน้าด้วยถั่วงานะ วันรุ่งขึ้นก็จะเป็นวันพระนะครับมีการทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะนะมีการถวายข้าวทิพย์แด่พระสงฆ์แล้วก็แจกจ่ายแบ่งปันให้กับผู้ที่มาร่วมงานนะหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสก็จะเป็นอาการ สัญลักษณ์ที่เราทราบว่าทุกท่านก็อิ่มบุญกันทั่วหน้าก็ถือว่าเป็น เสร็จพิธีนะครับ ประเพณีการกวนข้าวทิพย์ของสังคมไทยนะครับแม้ว่าแต่ดั้งแต่เดิมจะเป็นพิธีการของพราหมณ์นะฮะแต่ก็มีการนำมาประยุกต์กับวิถีพุทธได้อย่างลงตัวก็สามารถเสริมศรัทธาเสริมการเสียสละความสามัคคีของคนในชุมชนได้เป็นอย่างดีนะครับเห็นสมควรที่คนรุ่นหลังจะช่วยกัน หนุนเสริมมรดกแห่งปัญญาธรรมนี้ให้อยู่สืบไปนะครับซึ่งประเพณีการกวนข้าวทิพย์ก็ได้รับการ ขึ้นบัญชีมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ด้วยนะครับ ทุกท่านครับ ข้าวมธุปายาสนะฮะจึงไม่ใช่เพียงอาหารในพุทธประวัตินะหากแต่เป็นสัญลักษณ์ของจุดเปลี่ยนทางจิตวิญญาณครั้งสำคัญ เป็นเครื่องหมายของการตัดสินใจที่จะละทิ้งความสุดโต่งทั้งสองด้านนะครับ แล้วก็เริ่มต้นบนทางเส้นทางแห่งความพอดี ซึ่งนำไปสู่การตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ เหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นว่าแม้แต่การกระทำที่ดูเรียบง่ายอย่างการรับประทานอาหารนะฮะก็สามารถเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้นะหากกระทำด้วย สติสัมปชัญญะนะฮะปัญญาและก็เมตตานะฮะ ในโลกปัจจุบันที่เต็มไปด้วยความสุดโต่งหลายด้านนะครับการบริโภคอย่างเกินพอดีนะฮะเราจะพบฟู้ดเวสต์นะครับการละเลยสุขภาพตนเองนะครับหลักมัชฌิมาปฏิปทาก็ยังคงเป็นแนวทางที่ควรค่าแก่การนำมาปรับใช้นะข้าวมธุปายาสก็ยังคงเป็น สัญลักษณ์แห่งการกลับคืนสู่สมดุล เพื่อการดำเนินชีวิตอย่างมีปัญญาและความสงบสุขสันติภายในนะครับ ทุกท่านครับเราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการคุยเรื่องเก่าเล่าความหลังในวันศุกร์หน้า เวลาประมาณ แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร F M หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ และทางเว็บไซต์ NURADIO ดอท เอ็น ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะสำหรับวันนี้ผมคงต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ